ครับ สวัสดีครับ พบกับร้าน wincable นะครับ รับทำสายสลิงรถยนต์ทุกชนิดนะครับ วันนี้เราจะมารีวิวสายเกียร์ของที่ร้านนะครับ ว่าแตกต่างแล้วก็ดีกว่าที่อื่นยังไงนะครับ เรามาดูกันก่อนเลยว่าตัวนี้นะครับที่เห็นอยู่คือสายเกียร์นะครับของรถหกล้อสิบล้อ ผมแนะนำให้ลูกค้านะครับส่งตัวอย่างเก่ามานะครับ เพราะอะไร เพราะว่าช่วงชักเข้าเกียร์เนี่ยเวลาผมทำเนี่ยผมจะได้ทำให้มันเท่ากับตัวอย่างนะครับ จะได้ไม่ต้องมาลุ้นว่าเอ้ยเอาไปแล้วจะใส่เข้าเข้าเกียร์สุดหรือเปล่าหรือใส่ได้หรือเปล่านะครับ ถ้าเราได้ตัวอย่างมาเนี่ยมันชัวร์แน่นอน แล้วผมรับประกันให้เลยว่าใส่ได้แน่นอนครับ ต่อมานะครับเรามาดูเนื้องานกันครับ ตรงนี้นะครับก็เป็นบูชยางนะครับบูชยางตรงนี้เราก็ทำให้ขนาดเท่าเดิมนะครับ อยากได้รูแปดมิลเก้ามิลบอกได้นะครับ เดี๋ยวผมเจาะให้นะครับ ตรงนี้ก็ใส่เป็นยางหนอนนะครับ ไว้กันฝุ่น กันฝุ่นกันน้ำกันความชื้นต่างๆ ที่มันจะเข้าไปในสายนะครับ มันจะมีโอกาสทำให้สายเนี่ยมันเป็นสนิมแล้วมันติดขัดได้ ต่อมานะครับมาดูของในส่วนของสลิงนะครับ ก็จะใช้เป็นสลิงเหมือนกับของเกรดนอกเลยครับผมอ่านี่นะครับจะเป็นสลิงของของบ้านเรานะครับ ตัวนี้สลิงเงาๆนะครับ เป็นสลิงสามมิลครึ่งชุบกัลวาไนซ์อย่างดีนะครับ สลิงสามมิลครึ่งชุบกัลวาไนซ์นะครับ อ่านี่ครับ ในแกนกลางของสลิงเนี้ยจะมีเหล็กนะครับ เอาไว้ทั้งดึงและก็ดันนะครับ ไว้ทั้งดึงและก็ดัน เดี๋ยวผมโฟกัสให้นะครับ อ่านี่ปรับโฟกัสให้อยู่นะครับ ให้เห็นให้เห็นแท่งเหล็กนะครับ เนี่ยครับ มันจะมีแท่งเหล็กอยู่เป็นศูนย์กลางของสลิงนะครับ ไว้ทั้งดึงและดันนะครับ มันจะมีแรงนะครับ อันนี้สลิงโตสามมิลครึ่งนะครับ ต่อมานะครับ มาดูในส่วนของปลอกนะครับ อ่าผมจะแนะนำให้นะครับว่าให้เอาเป็นปลอกเหมือนตัวด้านซ้ายนะครับ ก็คือที่ร้านผมใช้อยู่ มันจะมีพลาสติกนะครับ เอาไว้หุ้มสลิงอีกทีหนึ่งนะครับ เพื่ออะไรนะครับ ก็คือเพื่อไม่ให้เวลาเราเข้าเกียร์ใช่ไหมครับ ไม่ให้สลิงเนี้ยมันไปบาดกับตัวเหล็กข้างใน ก็คือมันจะมีมันจะมีปลอกพลาสติกนะครับ หุ้มอยู่อ่ามันก็ช่วยในเรื่องของความทนทานความลื่นนะครับ ความ smooth เวลาเข้าเกียร์นะครับ ซึ่งถ้าถ้ามันไม่มีปลอกพลาสติกหุ้มอย่างนี้นะอ่าอย่างนี้ใช่ไหมครับ เหล็กกับเหล็กสีกันนะครับ เหล็กกับเหล็กสีกัน อายุการใช้งานมันก็จะสั้นลงนะครับ ตรงนี้นะครับเราใช้เป็นเราใช้เป็นเกรดนี้เลยนะครับ ใช้เป็นเกรดนอกอย่างดีนะครับ กับสลิงโตๆนะครับสามมิลครึ่ง นอกนั้นนะครับยังไม่พอครับก่อนที่เราจะประกอบนะครับ เราก็จะทานะครับวอนอกนะครับ ตัวนี้เนี่ยจะเป็นจะเป็นน้ำยานะครับ จะเป็นน้ำยาเอาไว้เคลือบสลิงรถยนต์โดยเฉพาะเลย มันจะช่วยในเรื่องของความลื่นนะครับ เวลาเวลาเราเข้าเกียร์เวลาเราเข้าเกียร์แล้วก็ช่วยในเรื่องป้องกันสนิม ป้องกันความชื้นต่างๆนะครับ ตัวนี้ผมผมใส่ให้ทุกเส้นนะครับ ของร้านผมผมจะทาทุกเส้นเลยนะครับ ตัวนี้ไม่คิดเงินนะครับ ทาให้เป็นบริการอย่างดีนะครับอ่ะต่อมาเดี๋ยวเรามาดูอีกฝั่งหนึ่งครับ ต่อมานะครับเรามาดูฝั่งคันเกียร์นะครับ ฝั่งคันเกียร์คันโยกนะครับ ตัวนี้ นะครับของของลูกค้าเนี่ยหลุดมาเพราะว่ามันเป็นพลาสติกนะครับ ผมเลยเปลี่ยนเป็นเหล็กให้เลยเปลี่ยนเป็นเหล็กนะครับ แข็งแรงทนทานนะครับ แล้วก็โยกได้นะครับ โยกเข้าเกียร์ได้นะครับ ลื่นๆเลยนะครับ ตัวนี้โยกได้นะครับ เข้าเกียร์ได้ ส่วนลูกหมากนี้ผมไม่ได้แถมให้นะครับ ลูกหมาก เพราะว่าตัวนี้ต้องซื้อแยกครับ ถ้าเป็นแปดมิลหรือสิบมิลเนี่ยอยู่ตัวละหนึ่งร้อยบาทนะครับ ถ้าเป็นหกมิลอยู่ตัวละแปดสิบบาท ซื้อแยกนะครับ เราทำแต่สายนะครับ แต่ซื้อแยกได้ผมมีบริการนะครับ แต่ในกรณีนี้นะครับ ของลูกค้าเนี่ยยังใช้ได้อยู่นะครับ ลูกหมากยังหมุนได้ยังใช้ได้ก็เข้าเกียร์ได้ครับ ผมทำเกลียวให้เท่ากันนะครับ ใส่ได้เหมือนกันนะครับ ครับก็จบไปแล้วนะครับกับสายเกียร์ของร้านเรานะครับ ร้าน wincable ถ้าลูกค้าท่านไหนนะครับ อยากมาปรึกษาเรื่องสายเกียร์นะครับ หรือสายคันเร่ง สายเบรกมือ สายดัมสายสลิงต่างๆ ที่อยู่ในรถยนต์นะครับ หรือว่าเรือเนี่ย โทรมาหาผมได้เลยนะครับ เบอร์ ศูนย์ แปด เจ็ด หก แปด สี่ เจ็ด เก้า หก ห้า หรือจะ add ไลน์มาคุยกันก่อนก็ได้นะครับ ผมส่งรูปมาคุยกันได้ครับ ผมยินดีให้คำปรึกษาตลอด โทรมาได้เลยครับผม สวัสดีครับ